ขอให้ทุกคนเชื่อว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะคะ ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศก ให้พลิกกลับกลายเป็นความยินดีชื่นบานทรงเปลี่ยนความทุกข์ใจ ให้ข้ามีความเปลี่ยนปลี ข้าจึงโห่ร้องบอก ให้เสียงแห่งความยินดีดังก้องไป สรรเสริญพระเจ้า ให้ร้องเป็นเพลงบทใหม่ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ รักแสนยิ่งใหญ่ พระบิดาได้ทรงประทานให้เราไม่เคยหยุดยั้งไป สดทุกเช้าวันใหม่ ข้าจึงโห่ร้องกัน Hey ไม่เคยเปลี่ยนไป สรรเสริญพระเจ้า ให้ร้องเป็นเพลงบทใหม่ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ ถึงความทุกข์อยู่รอบกาย วางใจ พระสัญญา ความยินดีจะมาในเวลาเช้า ถึงความทุกข์ ถึงความทุกข์อยู่รอบกาย เขาวางใจ พระสัญญา ความยินดีจะมาในเวลาเช้า พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมันคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดีและความรักมั่นคงนิรันดร์ ใช่แล้วพระเจ้าพระองค์ดีที่สุดในชีวิตของลูกทุกคนในที่นี้พระเจ้า ลูกขอสรรเสริญพระนามพระองค์พระเจ้า ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้พวกเราช่วยกันยกเสียง เชิดชูพระองค์ด้วยกัน ทุกวันเวลา เป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ สรรเสริญพระเจ้า เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าและไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงควรผู้คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ อยากให้ทุกวันเวลา เป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ สรรเสริญพระเจ้า เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าและไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงควรผู้คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันจะ อยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
ใช่แล้วพระเจ้าชีวิตของพวกเรามีอยู่เพื่อการนมัสการพระองค์พระเจ้า ลูกชื่นชมยินดีในพระองค์ความงามของพระองค์เป็นที่สูงสุดในใจของพวกเราพระเจ้า บ่อยครั้งที่พวกเราเจอบททดสอบที่ไม่ได้มาจากพระองค์พระเจ้า สิ่งเร้าที่อยู่ข้างตัวของเราทำให้เราไขว้เขวพระเจ้า ลูกขอมอบวางปัญหาทุกอย่างในชีวิตลูกไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์และลูกเชื่อว่าแผนการของพระองค์นั้นจะดีที่สุดพระองค์พระเจ้า ลูกเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจว่าพระองค์จะทรงอยู่ข้างลูกจะก้าว ตามลูกทุกก้าวจะก้าวนำลูกจะนำทางลูกไปในทางที่ถูกพระองค์พระเจ้า ขอพระองค์อวยพรพวกเราในที่นี้และโปรดช่วยพวกเขาหากพวกเขามีปัญหาหรือว่าอ่อนแรงอ่อนล้าก็ตามพระองค์พระเจ้า
ข้าจะนิ่งและฟัง พระองค์ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ของข้า แม้ในความกันดารแม้ไม่มีทางเดินต่อไป สอนข้าเดินในทางพระองค์ ให้ข้ามั่นคงไม่ หวั่นไหว ข้าได้พักสงบเมื่อข้ายึดพระองค์เอาไว้ ข้าวางทุกสิ่ง ข้าเชื่อ วางใจ ในความมืดมน ข้ารอคอย พระองค์ สัมผัสข้า สัมผัสข้า ข้าจะนิ่งและฟัง พระองค์ เพราะทรงเป็นพระเจ้าของข้า แม้ในความกันดารแม้ไม่มีทางเดินต่อไป สอนข้าเดินในทางพระองค์ ให้ข้ามั่นคงไม่ หวั่นไหว ข้าได้ความสงบเมื่อข้ายึดพระองค์เอาไว้ ข้าวางทุกสิ่ง ข้าเชื่อวางใจ ในความมืดมน ข้ารอคอยพระองค์ สัมผัสข้า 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 ข้าจะนิ่งและฟัง พระองค์ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ของข้า เอเมนฮาเลลูยา ให้พี่น้องลองใช้เวลาสักนิดกับพระเจ้าพระองค์ พี่น้องลองอธิษฐานลองพูดคุยกับพระเจ้าว่าตอนนี้เรา เจอปัญหาอะไรในชีวิต ใช้เวลาสักพักกันค่ะ คู่ควรในทุกบทเพลงที่ร้องให้พระองค์ คู่ควรทุกคำสรรเสริญที่มอบให้พระองค์ คู่ควรทุกลมหายใจที่มีชีวิตอยู่ เพื่อพระองค์ เยซูพระนามพระองค์อยู่เหนือนามใด เยซูพระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้ไถ่ คู่ควรทุกลมหายใจที่มีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ไม่มีใครเทียบได้เหมือนกับพระองค์ ขอเปิดตาให้เห็นอัศจรรย์สำแดงให้เห็นพระองค์ตามใจฉันให้เต็มและนำฉันด้วยรักพระองค์ให้ถึงทุกคน Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes and wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in the love those around me. I will build my life upon your love. This is the firm foundation. I will put my trust in you Alone, and I will not be shaken. ฉันขอสร้างชีวิตบนรักพระองค์และนี่คือที่ยึดมั่นคงฉันเชื่อและมั่นใจพระองค์ผู้เดียวและฉันไม่เคยจะไว้วันพระองค์บริสุทธิ์ไม่มีใครเทียบได้เหมือนกับพระองค์ขอเปิดตาให้เห็นอัศจรรย์สำแดงให้เห็นพระองค์เติมใจฉันให้เต็มและนำฉันด้วยรักพระองค์ให้เจนทุกคน Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love. Those around me. Oh, Jesus, oh, your love is greater. I will build my life upon your love. This is the firm foundation. I will put my trust in you alone. Then I will not be shaken. I will build my life upon your love. This is the firm foundation. I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. พระองค์บริสุทธิ์ไม่มีใครเทียบได้เหมือนกับพระองค์ขอเปิดตาให้เห็นอัศจรรย์ สำแดงให้เห็นพระองค์เติมใจฉันให้เต็มและนำฉันด้วยและพระองค์ให้ถึงทุกคน
โอ้พระเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ลูกขอขอบคุณในความรักและทุกๆอย่างที่พระองค์ ได้ทำในชีวิตลูกทุกๆคนในที่นี้พระองค์พระเจ้า
Holy, all creation cry. Holy, you are lifted high. Holy, Holy forever. นับพันชั่วอายุคน นมัสการและก้มกราบเพื่อร้องบทเพลงนิรันดร์กาลแด่พระองค์ ทุกคนที่เชื่อก่อนหน้าเรา และคนที่เชื่อวางใจ จะร้องบทเพลงนิรันดร์กาลแด่พระองค์ พระนามคือนามสูงสุดพระนามพระองค์ยิ่งใหญ่พระนามเหนือกว่านามใดๆบัลลังก์และการครอบครองฤทธาและบรรดาศักดิ์พระนามเหนือกว่าสิ่งใดๆทั่วสวรรค์สรรเสริญบริสุทธิ์สรรพสิ่งสรรเสริญบริสุทธิ์เราจะยกพระนามบริสุทธิ์บริสุทธิ์นิรันดร์ เราร้องสรรเสริญบริสุทธิ์แด่องค์จอมราชา บริสุทธิ์ตลอดกาลพระ องค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์นิรันดร์ Thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stand above them all. And all throne and dominion and all power and position, your name stand above them all. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. You the people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. ท่านได้รับการทรงไถ่ และได้รับการอภัย จงร้องบทเพลงนิรันดร์กาลแด่พระองค์ ท่านได้มีเสรี และเมื่อท่านเดินตามพระองค์ จงร้องบทเพลงนิรันดร์กาลแด่พระองค์ จะร้องบทเพลงนิรันดร์กาลแด่พระองค์ สวรรค์สรรเสริญ บริสุทธิ์สรรพสิ่งสรรเสริญ บริสุทธิ์เราจะยกพระนามบริสุทธิ์ บริสุทธิ์นิรันดร์
ใช่แล้วพระเจ้า พระนามของพระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุดบนโลก และฟ้าสวรรค์พระองค์พระเจ้า พวกเราชื่นชมยินดีที่พวกเรามีพระองค์ในชีวิตพระเจ้า ลูกขอบคุณในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มอบให้กับพวกเราทุกคนในที่นี้พระองค์พระเจ้า และลูกจะสรรเสริญพระองค์เรื่อยไปพระเจ้าตลอดชีวิตของลูก เอเมน ต่อไปนะคะเป็นเพลงถวายทรัพย์นะคะ ก็ที่ประชุมนั่งลงได้นะคะขอเชิญผู้ถือถุงถวายด้วยค่ะ
เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉัน ล้มลง อ่อนแอไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจ ร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลา เสมอ ในเช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ
ค่ะขอเชิญพี่อ้อนะคะร่วมกันอธิษฐานถวายทรัพย์นะคะ